ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ฟังธรรมะยามเช้านะ ตอนแรกนึกว่าหมดคำถามแล้ว ก็มีคำถามตกค้าง ก็ตอบคำถามตอนเช้านะ เพื่อจะได้เป็น แง่มุมการปฏิบัติเสริมสร้างสติปัญญาไว้ในพระพุทธศาสนานะ อมิตร ในเวทนาหมวดเวทนานุปัสสนาคืออะไร อมิตรคือเหมือนมีเหยื่อล่อ มีเหยื่อล่อ มีเครื่องล่อ อมิตร ทานเงี้ย ทานที่ต้องมีเครื่องล่อ อย่างเวทนามีอมิตรเนี่ย ก็คือเจือด้วยกามคุณ เจือด้วยกามคุณ ต้องอาศัยกามคุณเป็นเครื่องล่อ ถึงจะต้องมีความสุข เช่น ต้องดูหนังถึงจะมีความสุขเนี่ย ต้องไปกินอาหารอร่อยถึงจะมีความสุข เวทนาไม่มีอามิตรก็คือไม่ต้องเจือด้วยกาม ไม่มีเครื่องล่อ ยกตัวอย่างเช่นนั่งสมาธิใจเป็นสุข สงบ ไม่ต้องอาศัยเครื่องล่อนั่นเองนะ เนกเนกเนกขมะสุข สุขจากการพักออกจากกาม และการเนกขมะที่แท้จริงพุทธองค์จะตรัสถึง สัมผัสปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ อย่างน้อยเข้าถึงปฐมฌานนั่นแหละนะ ถึงจะเรียกว่าการเนกขมะที่แท้จริง นั่นเอง นินถามมีพร้อมทุกอย่างเจ้าค่ะ แต่กังวลและวิตกกังวลทุกเรื่อง ตัวคนเดียวนะ ตัวคนเดียวจะทำอย่างไรดี มีพร้อมทุกอย่าง พร้อมด้านไหนโยม พร้อมแบบมีทุกอย่างพร้อมเรื่องทางโลก หรือว่า พร้อมเลยที่จะเดินในเส้นทางธรรมนะ แต่กังวลทุกเรื่องนะ ตัวคนเดียวด้วย มีทุกอย่างพร้อม แล้วก็ปฏิบัติของเราไปนะ ปฏิบัติของเราไป จะตัวคนเดียวหรือไม่ตัวคนเดียวสุดท้ายก็ต้องพึ่งตนพึ่งธรรมนะ อยู่คนเดียวมีคนดูแลสุดท้ายก็ต้องไปเหมือนกันทั้งหมดนะ ให้ อยู่ในเส้นทางธรรมนะ เส้นทางแห่งการลดละกิเลสสละละวางความ ยึดมั่นถือมั่นความวิตกกังวลก็จะค่อยๆจางคลายไป นะ ได้แผนที่เส้นทางการเดินแล้วนะ อริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วไม่รู้อยู่ภพภูมิไหน หรือไปเกิดใหม่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ บุญจะอยู่ที่ไหน กี่ปีควรอุทิศไปให้อันนี้โยมก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะทำได้เรื่อยๆก็คือ ระลึกถึงท่านก็ได้นะ บุญก็เกิดที่เรานั่นแหละนะไม่ได้หายไปไหนหรอกบุญก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละนะ ก็ทำไปทำไป ส่วนจะเขาจะได้รับไม่ได้รับก็ให้เป็นตามเหตุปัจจัยมองว่าเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยนั่นเอง แต่เราปรารถนาดีบุญกุศลก็เกิดในใจของเรานั่นเองนะโยมก็ทำได้เรื่อยๆระลึกถึงท่าน ได้อยู่เสมอ ถ้าอยู่กับโลกสามารถ แตะพระโสดาบัน ได้หรือเปล่าต้องทำอย่างไร ถ้าได้ต้องทำอย่างไรอริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปด ตราบใดถ้ายังมีอริยมรรคมีองค์แปดอยู่ โลกนี้จะไม่ว่างจากพระอริยเจ้าทั้งหลาย หัวใจสำคัญเรื่องละกิเลสสำคัญ เพราะถ้าไม่ละกิเลส ตัวตนจะค้างอยู่ อุปมาเหมือน คือทุกวันเนี่ยอยู่กับ อย่างคำถามเมื่อวานเนี่ยเป็นคำถามที่ อาตมาก็เรียกว่าคำถามที่ดีนะที่ถามว่า ราคะโทสะโมหะคืออะไร เอาเข้าจริงๆเนี่ย เราไม่รู้จักนะว่าราคะโทสะคืออะไร เรารู้แค่ว่าเราโกรธ เราอยากได้ถ้าไม่ได้ฉันจะไม่มีความสุข ต้องได้เสื้อผ้าต้องได้กระเป๋าต้องได้สิ่งที่ต้องการถึงฉันจะมีความสุข คือเราไม่รู้จักนะราคะโทสะโมหะ ยิ่งโมหะเนี่ยไม่รู้ไม่ไม่รู้จักกันเลยนะเพราะว่ามันกลายเป็นเราไปแล้วโยมนึกภาพออกไหม คือไม่เห็นความเป็นรูปนามไม่ต้องทวนกลับมาเห็นจิตมีราคะโทสะโมหะ แต่มันกลายเป็นเราไปหมดแล้ว แล้วโยมสังเกตไหม สมมติโยมอยากรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เสิร์ชหาข้อมูลตึ๊ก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 มันกลายเป็นเรารู้ไปแล้ว อ่ะเช่น สมมติโยมเช่นโยมจะไปหาหมอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้บางทีโยมรู้มาก ไม่ต้องถามหมอเลยนะ ข้อมูลทุกอย่างมีหมดอ่ะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ถ้ามาเคยไปทำฟัน หมอก็ หมอฟันก็เล่าให้ฟัง อ่ะเดี๋ยวคนไข้ก็ลองหาข้อมูลใน YouTube ดูก็ได้เฮ้ย ทำไมหมอพูดเงี้ย คือประมาณว่า คือถ้าไม่เชื่อหมอก็ไปหาข้อมูลก่อนก็ได้ เพราะทุกวันนี้คนอยู่กับข้อมูล แล้วเวลาลงไปตึ๊ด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  ไม่เห็นนะความเป็นรูปนาม ไม่เห็นนะว่า แค่ธรรมชาติเกิดและดับไปมันกลายเป็นเรารู้ไปแล้ว แล้วถ้าโยมใช้ความรู้สึกเนี่ยเข้ามาศึกษาธรรมะเนี่ย เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเนี่ย สุดท้ายมันจะติดสักกายทิฏฐินะ เรารู้แล้วเราเห็นแล้วเราเข้าใจแล้วถ้าไม่ละกิเลสสักกายทิฏฐิไม่มีวันขาดบอกให้แค่นี้นะ เพราะสักกายทิฏฐิเนี่ย กิเลสมากเท่าไหร่คือความยึดมั่นถือมั่นที่มากเท่านั้นเขาเรียกว่าอุปาทานและอุปาทานที่เข้มข้นมากๆมากๆเขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดว่ากายใจเนี่ยเป็นเราจะมีเราเข้ามาศึกษาธรรมะ ธรรมะนั้นจะกลายเป็นของเรา นั่นเองนะ อดไม่ได้จริงๆนะอันนี้เป็นเบื้องลึกการทำงาน ของกิเลส หลักการง่ายๆเหมือนโยมศึกษาอะไรบางอย่างมันกลายเป็นเรารู้ไปแล้ว นะแล้วถ้ามาฟังธรรมก็เอาเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วอันนี้ก็ มีที่ไหนเราเข้าใจมันมีแค่รูปนามไม่ใช่เหรอนี่คือสัจธรรมไม่ใช่เหรอ รูปนามไม่ใช่ตัวตนแต่ด้านมันมีเราเข้าใจธรรมะ ไม่นานนะธรรมะจะเป็นของเราขึ้นมานะ ก็จะกลายเป็นเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเราเกิดปัญญานั่นเองนะนี่คือเบื้องลึกการทำงานของกิเลสดังนั้นถ้าไม่ละกิเลสเลยเนี่ย สักกายทิฏฐิไม่มีวันขาดนะอาตมาก็จะให้จุด checkpoint ไว้ สอง ถ้าปฏิบัติแล้วก่อตัวตนเสริมขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสักกายทิฏฐิก็ไม่ขาด หัวใจของพระโสดาบันคือละความเห็นผิดในความเป็นตัวตนนะ แล้วตัวตนนะมาจากกิเลสนะ ถ้าไม่ละกิเลสตัวตนไม่ขาดสองถ้าปฏิบัติแล้วเสริมแต่อัตตาเข้าไปเนี่ย เสริมแต่อัตตาในการปฏิบัติเนี่ยสักกายทิฏฐิก็ไม่มีวันขาด นั่นเอง ทำอย่างไรก็คือประพฤติตามอริยมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิในการปฏิบัติพระองค์เริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องนั่นเองนะ การหมั่นสวดมนต์ทำกรรมฐานแต่ยัง อยู่ในโลกข้างนอก ที่มีกิเลสสามารถแตะพระโสดาบันได้หรือเปล่า ก็ตราบใดถ้ายังมีอริยมรรคมีองค์แปด โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากสมณะที่หนึ่ง สอง สาม สี่จะไม่ว่างจากพระโสดาบันและพระอรหันต์ แต่ต้องเข้าใจว่าในการปฏิบัติจริงๆเนี่ย การเล่นกับไฟชนะยาก นะถ้าพูดกันตรงๆเลย ทำไมพระองค์ถึงตัดตอนที่พระองค์จะตรัสรู้เนี่ยพระองค์ถึงต้อง พากออกมาใช้เหมือน ไม้ แก่เนี่ยที่ต้องห่างไกลจากน้ำเนี่ย คือต้องพากทั้งกายและใจ นั่นเองนะเพราะไม้แก่เนี่ย จุดไฟง่ายแต่ถ้าอยู่ใกล้น้ำบางทีมันก็จุดไม่ติดก็เลยต้องพากทั้งกายและใจออกมา ดังนั้นการอยู่สภาพแวดล้อมสำคัญสภาพแวดล้อมโยมลองนึกภาพดูถ้า สภาพแวดล้อมโยมมีแต่
ไฟ
อะไรต่างๆที่มันกระตุ้นกิเลสไปหมดเนี่ยมัน คือถ้ายอมไม่อินทรีย์แก่กล้าจริงๆอ่ะมันต้านยาก มันต้านยาก มันจะมีแต่กระทบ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 แล้วก็ก่อกิเลสดันขึ้นมาอยู่เนืองๆเรา มันจะมีแต่เราดันขึ้นมาอยู่เนืองๆเนี่ย แล้วเมื่อมีเราดันขึ้นมาอยู่เนืองๆมันจะไม่เห็นความเป็นรูปนาม จิตต้องการข้อมูลที่ถูกนะดังนั้นสภาพปรมัตถ์เนี่ยสำคัญมาก ในเบื้องลึกวิปัสสนากรรมฐานถึงเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างเช่นจะดื่มน้ำ มีแค่ อาการเนี่ยโยมลองไปลองไปฝึกดูแล้วกันนะมันมีแค่การจับอ่ะเนี่ยร้อนๆมีอาการหนักๆโยมจับก็เหมือนอาตมาจับ แล้วก็ ดื่มเข้าไป ก็มีอาการไหล มันมีเรากินไหมเนี่ย มันมีแต่แค่ความเป็นรูปกับนามแล้วจิตต้องคุ้นกับสภาพนี้มากพอมันถึงจะเปลี่ยนเส้นทางเดินนะ สักกายทิฏฐิถึงจะขาดนะ ดังนั้นวิปัสสนากรรมฐานถึงเป็นเรื่องสำคัญ เห็นความเป็นรูปนาม อยู่เนืองๆที่เป็นสภาพปรมัตถธรรมเนี่ยคุ้นกับสภาพเนี่ยกายเคลื่อนไหวใจสงบกายเคลื่อนไหวใจรู้อยู่มันจะเหลือแค่รูปกับนาม สิ่งที่หายไปคือคำว่าเรา ปกติจะอยู่กับความรู้สึกว่าเราเดินเรายืนเรานั่งเรานอนเรานึกคิดเราพูดเราคุย คนนั้นพูดไม่ดีกับเราคนนี้พูดดีกับเราเนี่ยมันจะอยู่กับแบบเนี้ย ก็มีแต่เรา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  พระโสดาบันท่านละความเป็นผิดในความเป็นตัวตนเนี่ยถ้าไม่ทวนกลับเข้ามาที่ใจสงบ ไม่ทวนกลับเข้ามาที่ความเป็นรูปนาม อยู่แต่เรื่องกิเลสตัณหาสักกายทิฏฐิไม่มีวันขาดไม่มีทางลัดสั้น เส้นทางนี้ไม่มีทางลัดสั้น มีอยู่ทางตรงคืออริยมรรคมีองค์แปด กิเลสเบาเท่าไหร่นั่นแหละ สักกายทิฏฐิถึงจะขาด นะจนอริยมรรคดันขึ้นมาจนถึงพร้อมประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคแสดงว่าผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคเนี่ยกิเลสเบาลงไปมหาศาล เพราะอริยมรรคแต่ละข้อนี้สวนทางกิเลสทุกข้อเลยนะ และที่สำคัญคือ ต้องไม่ก่อตัวตนย้อนกลับขึ้นมาอีก นะ อดไม่ได้จริงๆเวลาเดินอยู่ในเส้นทางเนี่ย ตอนแรกก็ยึดกุศลยึดอกุศลไว้พอฝึกสักพักหนึ่งเนี่ย เนื่องจาก โมหะตอนไปยุ่งกับกิเลสเนี่ยมันตามมาด้วย ไม่ต่างอะไรกับตอนที่เหมือนเราเป็นกูรูในด้านต่างๆเป็นรู้แล้วรู้แล้วพอมาฝึกปุ๊บ ตัวตนตรงนี้มันตามมาด้วยนี่คือเบื้องลึก มันก็จะกลายมายึดเช่นยึดข้อวัดดีเราเป็นคนดีเรามีศีล คนนี้ทำไม่ดีเลยเนี่ยมันจะมันจะวนอยู่กับเรื่องพวกเนี้ย ดังนั้นน่ะ อริยมรรคมีองค์แปดจะจัดสมดุลทั้งหมด สติปัฏฐานสี่เนี่ยจะเข้าไปเห็นความจริงว่านี่ไม่ใช่ตัวตนมันถึงจะสลาย ไอ้ความรู้สึกเราดีเราเคยเป็น ตอนนี้เรากลายเป็นคนดีแต่ก่อนเราเป็นคนไม่มีศีลตอนนี้เรากลายเป็นคนมีศีล แต่ก่อนเราเป็นคนที่มีบาปอกุศลตอนนี้เราเป็นคนใจเย็นคนอื่นใจร้อนเนี่ยมันจะมองคนอื่นแหละมันจะเริ่มมองเขามองเราเนี่ย อริยมรรคมีองค์แปดก็จะจัดสมดุลจากการรักษาศีลจากการ ประพฤติปฏิบัติธรรมยกระดับจิตขึ้นมาแล้วสติปัฏฐานเนี่ยเข้าเป็นความจริง จะเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นหัวใจอยู่ที่สัมมาทิฏฐิ อริยมรรคทุกข้อ support สัมมาทิฏฐิทั้งหมด นะดังนั้นสติสมาธิต้องตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิคงไม่ใช่ใช้สตินำนะ ถ้าสติไม่ตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิก็กลายเป็นเราสติดีอีก นั่นเองนะ สมาธิไม่ตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิก็เข้าป่าอีกนะ ดังนั้นต้องกลับมาที่สัมมาทิฏฐิเสมอถึงจะย้อนกลับมาตรัสรู้ที่สัมมาทิฏฐินั่นเองนะเพราะพระโสดาบันคือผู้ที่ตรัสรู้อริยสัจถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ผู้ที่เกิดสัมมาทิฏฐิก็คือพระโสดาบันนั่นเองนะ ส่วนจะทำได้หรือไม่โยมขึ้นอยู่กับอินทรีย์แล้วนะอินทรีย์บารมีของแต่ละท่านแล้ว เมื่อขอให้ก้าวเดินไปขอให้ตั้งใจและก้าวเดินไป โลกรอบๆข้างจะค่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนตาม จะค่อยๆเปลี่ยน จะค่อยๆเปลี่ยน อะไรต่างๆจะค่อยๆเปลี่ยน ขึ้นอยู่กับกำลังใจแก่กล้าแค่ไหนนะ แต่ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวต่างกันเจอความยากลำบากต่างกันก็ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ให้เชื่อมั่นใน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อมั่นในอริยมรรคมีองค์แปดและก้าวเดินไปให้สุดนะ มองข้ามช็อต มองข้ามช็อต อาตมาจะบอกเสมอว่าไปให้สุด นะไปให้สุด อาจจะมีโอกาสแตะแต่ถ้าโยม แตะพระโสดาบันเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถึงนะ โยมเข้าใจไหม นะ ตั้งเป้าไปให้สุดทาง ไม่มีไม่เป็นอะไรทั้งนั้นสัมมาทิฏฐิล้วนๆคือไม่มีไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เมื่อรู้สึกเป็นพระโสดาบันเมื่อนั้นไม่ใช่ บอกให้แค่นี้แหละ เมื่อรู้สึกเราเป็นเมื่อไหร่นะ ทิ้งได้เลยเดินทางต่อได้เลย เมื่อรู้สึกแค่โอ้ใช่เลยมั่นใจอันเนี้ยเรียบร้อยไปแล้ว เมื่อรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาเมื่อไหร่เรียบร้อยไปแล้วเดินทางต่อเลย ลึกนะ ปฏิบัติไปจะรู้เลยลึกนะเรื่องเรื่อง เรื่องกิเลสละเอียดเนี่ยลึกมาก เดินทางต่อได้เลยเมื่อเชื่อมั่นในตัวเองเมื่อไหร่ไม่ใช่ละ เสียง support ตัวเองเมื่อไหร่โอ้เนี่ย แบบเนี้ยใช่เลยทิ้งได้เลย เสียงตัวตนที่ support ตัวเองเมื่อไหร่ทิ้งได้เลย นี่คือเบื้องลึก เอาแล้วมันเริ่มยากแล้ว เดินทางต่อไป อนัตตา ลงที่อนัตตา สรรพสิ่งไม่ใช่ตัวตนจำไว้ตลอดเส้นทาง ถ้าเดิมจิตเป็นประภัสสรแล้ว ทำไมกิเลสจึงมาเกิดขึ้นกับจิต จิตประภัสสรไม่ใช่จิตบริสุทธิ์นะ อย่างที่บางทีบางทีเราฟังคำครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่พุทธทาสอย่างเงี้ยนะ คือท่านจะบอกเสมอนะถ้าเราฟังท่านละเอียดจริงๆท่านจะบอกเสมอคำว่าประภัสสรถาวร คือทำจิตให้ประภัสสรถาวร คือละกิเลสจนหมดนั่นคือจิตพระอรหันต์นะ เขาเรียกว่าประภัสสรถาวรถ้าครูบาอาจารย์สายวัดป่าเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ คือถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วนะ สัมมาญาณะสัมมาวิมุตติเกิดที่พระอรหันต์เท่านั้นนะ จะตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยคือสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติเกิดที่ความสิ้นอาสวะเท่านั้น สัมมาญาณะสัมมาวิมุตติจะไม่ได้เกิดที่ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันถึงพระอนาคามี พระโสดาบันถึงพระอนาคามี คือผู้ที่เกิดสัมมาทิฏฐิอยู่ นะแต่ยังมีผู้ยึดถือปัญญาอยู่นะยังวางไม่สนิท วางสนิทจริงๆเกิดสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติที่พระอรหันต์เท่านั้นนะ ก็ตรงนี้ก็จะคอยบอกไว้ในคลิป ในคลิปก็จริงๆสามคลิปนี้ก็ ก็จะมีจุดต่างๆจุดเช็คอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยแหละ นะ ขึ้นอยู่กับโยมจะฟังผ่านๆหรือเปล่า จิตประภัสสรเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้จากการฝึกสติสมาธิ จนตอนนั้น เช่นจิตถึงฌานที่สี่เต็มเนี่ยมันก็เป็นประภัสสรไม่มีอุปกิเลสจรมา แต่ยังมีเชื้ออยู่เนี่ยอย่างที่บอกอวิชชาเนี่ยไม่ได้มีตลอดเวลานะ ไม่ได้มีตลอดเวลา ตอนที่จิตบริสุทธิ์ตั้งมั่น สติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์พระอุเบกขาแล้วแลอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกกิเลสเข้ามาประกอบมันก็เป็นประภัสสรชั่วขณะ นะ บางทีครูบาอาจารย์ท่านอาจจะจิตว่างชั่ว หรือไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันก็ปล่อยได้เป็นขณะ พอปล่อยปุ๊บมันก็ว่างมันก็เป็นการที่ ว่างชั่วขณะมันยังไม่ใช่ของจริงนะ ของจริงคือการละกิเลสจนหมด อันนี้โยมต้องเข้าใจ ภาพรวมนะจะได้เข้าใจแล้วบางทีไปฟังครูบาอาจารย์จะได้เข้าใจมิติที่ท่านสื่อสาร คือเดินทางไปสุดแล้วกิเลสไม่จิตไม่ปรุงตัวตนขึ้นมาอีกแล้ว สิ้นอาสวะสิ้นกิเลสแล้วนะตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเนี่ยว่าถ้าอยากจะรู้จักพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงเนี่ยให้เดินทางไปให้ถึงความสิ้นอาสวะนั่นแหละสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติถึงจะเกิดนะ เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ใช้บางทีใช้คำว่าประภัสสรถาวรนะ ทำจิตให้ประภัสสรถาวรคือละกิเลสไปให้จนหมด ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด นั่นเอง ส่วนแง่มุมหนึ่งเนี่ย การเข้าไปอยู่กับจิตและรู้สึกจิตว่างๆตรงนี้คืออรูปฌานนะอย่าเข้าใจผิดว่าคือจิตเดิมแท้ไปทำจิตเดิมแท้นะ สมมติการเข้าไปอยู่กับจิตแล้วรู้สึกว่างๆที่รู้สึกว่างๆได้พูดได้ตรงนี้เป็นอารมณ์ของสมมติเป็นอารมณ์ของสมถะตรงนี้ก็จะบอกเสมอว่าตีความได้ขยายความได้เล่าให้เพื่อนฟังได้เป็นสมมติ นะตรงนี้คืออารมณ์ของสมถะที่ไปอยู่กับจิตเนี่ยอยู่กับใจตรงนี้แล้วก็มันจะว่างๆอย่าเข้าใจผิดว่าคือจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้ ที่ครูบาอาจารย์อันนี้เป็นสมมติภาษาที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงเนี่ยคือ จิตประภัสสรถาวรนะ บางทีครูบาอาจารย์ใช้คำว่าจิตหนึ่ง จิตหนึ่งคือพุทธะเนี่ย ก็คือกิเลสหมดแล้วนะ แต่การเข้าไปอยู่ตรงนี้เขาเรียกอรูปฌานถ้าเข้าใจผิดเข้าไปอยู่ว่างๆตรงนี้เราคิดว่าสำเร็จตรงนี้แล้ว มันก็เป็นอรูปฌานนะ ต้องกลับมาเจริญวิปัสสนาทวนเข้ากลับมาที่ใจที่รู้อยู่แล้วเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สุดท้ายก็จะบอกเสมอว่าไม่ได้จบที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จะบอกไว้ในคลิปอยู่บอกว่า ต้องกลับมาเห็นอริยสัจนะว่าทุกข์นั้นเกิดแต่เหตุเสมอ เมื่อเหตุมีผลมีเหตุดับผลดับละกิเลสจนหมดเหตุถึงจะดับ นั่นเองนะ อันนี้ก็น่าจะชัดนะชัดเจนนะเกี่ยวกับเรื่องประเด็นจิตประภัสสร โยมจะได้มี หลักใจนะมีหลัก ความเข้าใจที่ถูกต้องจะได้เดินทางต่อแล้วก็จะได้ไม่ไป เข้าแท็ก ที่ไปบางทีเอ๊ะเข้าไปอยู่กับความว่างแล้วคิดว่าเป็นพระนิพพานนะ กิเลสอะไรที่ควรละแล้วรู้เท่าทัน ความพอใจความชอบใจความสบายใจยินดีความสุขใจควรละใช่หรือไม่ กิเลสอะไรที่ควรละก็ราคะโทสะโมหะควรรู้เท่าทันและควรละนะความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงนั่นเองนะ ก็ควรละนะอะไรที่มัน ทำให้ใจเร่าร้อนเนี่ยเรื่องของการดึงเข้าดึงเข้าต่างๆดึงเข้าก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องโลภะราคะโทสะนั่นก็เป็นการผลักออกโมหะมันก็ยังงงๆอยู่ ยังงงๆอยู่แต่เป็นสภาพหลงแหละหลงอยู่ ในสภาพนั้นก็จะพุ่งไปทางดึงเข้าผลักออก หลงยึดมั่นถือมั่นก็เป็นโมหะนั่นเองนะ จิตปราโมทย์คืออะไร ต่างกับปิติและเบิกบาน อย่างคำว่าคำคำว่าปราโมทย์เนี่ย กับคำว่าจิตปราโมทย์ในอานาปานสติเนี่ยมันก็มีมิติที่แตกต่างกันอย่างปราโมทย์นี่คือปิติ ปิติอ่อนๆเขาเรียกว่าความสบายใจเช่นทำบุญเนี่ยโอ้ยสบายใจจังเลยทำบุญ มีคนซื้ออะไรมาให้โอ้ยสบายใจจังเลยมีคนพูดดีหน่อยโอ้ยสบายใจมีความสบายใจ ความสบายใจหรือว่าเบิกบานใจตรงเนี้ยที่อยู่ในชั้นของปิติเนี่ยอ่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าปราโมทย์ เช่นพระองค์ตรัสว่า เมื่อมีศีลศีล เมื่อมีศีลแล้วย่อมเกิดปราโมทย์ ความไม่ร้อนใจเมื่อมีเมื่อมีศีลจะเกิดความไม่ร้อนใจ พอไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมเนี่ยพอไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมเนี่ย จะย่อมเกิดความสบายใจนะความสบายใจตรงเนี้ยเขาเรียกว่าปราโมทย์ เมื่อมีปราโมทย์ย่อมมีปิติ อย่างเราฟังเรื่องอริยมรรคเนี่ย จะเห็นว่าศีลจนถึงวิมุตติโดยไร้เจตนาเนี่ย อันนี้ลึกนะ ศีลจนถึงวิมุตติโดยไร้เจตนาเนี่ย เมื่อมีศีล อันเป็นกุศลความไม่ร้อนใจเขาเรียกว่าอวิปปิสารย่อมเกิดขึ้นสบายใจไม่ร้อนใจย่อมเกิดปราโมทย์ มีความสบายใจมีปิติมีความอิ่มใจ ปิติกับปราโมทย์มันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่เป็นความเข้มข้นปิติคือความเข้มข้นของ ปราโมทย์ที่เข้มข้นเขาก็เรียกปิติอิ่มใจจนเอ่อล้นนะเขาเรียกปิติ นะสักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีปัสสัทธิความสงบพอสงบก็จะเริ่มเกิดความสุข เมื่อสุขจิตก็จะตั้งมั่นนะ เมื่อในสภาพที่จิตตั้งมั่นเนี่ยถ้าในอานาปานสติเนี่ย จะวาง จะผ่านความสุขละผ่านความสุขผ่านปิติละตรงนั้นจะเป็นจิตปราโมทย์ที่จิตเขาจะมีความแจ่มใสเบิกบานเพราะวางปิติและสุขลงนะ อันนี้ก็เรียกว่าจิตปราโมทย์จิตปราโมทย์ เมื่อจิตตั้งมั่นก็จะเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงให้เราเห็นธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริงก็เรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะนั่นเองนะ ตรงนี้ที่เรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณเนี่ย เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ของทุกสรรพสิ่งคือรูปนามและกายใจ เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว ไม่ต้อง ไปเบื่อไม่ต้องไปปล่อย การเบื่อหน่ายจะเกิดขึ้นเองจะเข้าสู่นิพพานญาณขึ้นเองตั้งแต่นิพพิทาวิราคะ นิโรธาวิมุตติญาณทัสสนะเนี่ย อานาปานสติข้อที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยเป็นฝั่งนิพพานญาณจะเกิดขึ้นเอง เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนแจ่มแจ้ง ก็จะบอกเสมอจะบอกดักไว้เสมอสองต้องละกิเลสเพราะว่าถ้าไม่ละกิเลสมันไม่มีทางเกิดนิพพิทาวิราคะ เพราะว่าถ้าไม่ละกิเลสเลยมันจะมีตัวตนเข้ามาศึกษาเข้ามารู้ เข้ามาศึกษาขันธ์ห้าของเรา ก็พูดยังไงก็จะติดตัวตนเช่น อ๋อเนี่ยขันธ์ห้าของเราเป็นแบบนี้นะ มีรูปเวทนาสัญญาสังขารนะ เดี๋ยว เราต้องทำขันธ์ของเราให้บริสุทธิ์นะเนี่ยคือ คือมีสักกายทิฏฐิอยู่จะพูดยังไงก็จะติดตัวตนอ๋อเดี๋ยวเราต้องทำขันธ์ของเราให้บริสุทธิ์นะเนี่ย เสียงแบบนี้คือเสียงของสักกายทิฏฐิ ต้องละกิเลสเพราะไม่งั้นไม่มีทางขาดสองก็คือเห็นพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงจะเกิดนิพพิทาวิราคธรรมฝั่งนิพพานญาณนั่นเอง จะเดินทางไปสู่ความดับความปล่อย การมีเรื่องใดๆมากระทบสามารถยิ้มได้ ไม่ว่าเรื่องจะดีหรือไม่พอใจคืออะไร ยิ้มได้คือช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ยอมรับความจริงได้ แล้วก็จิตตั้งมั่นอยู่ กระทบมามันก็ยอมรับก็ปล่อยผ่านไปผ่านมาผ่านไป นะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนฝึกไปเรื่อยๆนะ พระธรรมคำสอนที่สั่งสอน พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เผยแผ่โดยพระอริยสงฆ์สามารถ พระอริยสงฆ์สาวกดีที่สุดแล้วศาสนิกอื่นใช้ความรุนแรงเช่นฆ่าการประหาร เป็นที่ประจักษ์แล้ว ขอบคุณที่ช่วยเผย สืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไปเพื่อลูกเพื่อหลานนะครับ อาตมาจะ ทุกคลิป สามคลิป สิ่งหนึ่งที่พูดเหมือนกันคือเรื่องอนัตตา มีสิ่งหนึ่งที่พูดเหมือนกันทุกคลิปคือเรื่องละกิเลส แล้วมีสไลด์หนึ่งที่เหมือนกันทุกคลิปคือ พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน เพื่อความเอ็นดูแก่โลกจงแสดงธรรมให้งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดพร้อมทั้งอรรถพยัญชนะ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง ผู้ที่มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่เขาจะพลาดโอกาสเพราะไม่ได้ฟังธรรม ผู้ที่ถึง ผู้ที่รู้ทั่วถึงธรรมจักมีแน่ ยังไงก็ต้องมีแน่ผู้ที่ สามารถมีอัธยาศัยที่จะฟัง คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเขาจะเดินทางต่อเองตรงนี้คือการ บอกต่อกับผู้ที่ได้ยินได้ฟังนะ นำคำของพระองค์มาบอกต่อที่พระองค์ฝาก ธรรมะไว้กับทุกๆคนนะไม่ใช่แค่พระสงฆ์แต่คือทุกๆคน ธรรมะของพระเจ้าเป็นธรรมะที่ลึกและละเอียดปราณีต ลึกจนสุดจะยังนะลึกมากๆเลยถ้า ไม่นิ่งจริงๆเนี่ยบางทีมันไม่เห็นตัวตนมันละเอียด นะ ก็ พระเจ้าท่านฝากพระพุทธศาสนาไว้กับพุทธบริษัทนะ สไลด์นี้สุดท้ายก็คือฝาก คำสั่งสอนของพระองค์ไว้ทั้งหมดให้พวกเราที่ได้ยินได้ฟัง ให้พระพุทธศาสนาได้ดำรงต่อด้วยการ ประพฤติปฏิบัติธรรมนะ พระศาสนาจะอยู่ในใจของท่านทั้งหลายนั่นเอง นี่แหละเป็นการยังพระพุทธศาสนาที่แท้จริง เดี๋ยวเราก็จะได้ถือโอกาสปฏิบัติบูชาร่วมกันกันตามสมควรกับเวลาก็เริ่มต้นด้วยการยืนก่อน